มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานก็บ่แตกต่างกัน มนุษย์กับสัตว์นี่มีอยู่สี่อย่างเหมือนกัน มีอยู่สี่อย่างคือกัน หนึ่งมนุษย์มีการกิน หาอยากหากินหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ สัตว์ ก็มีการหาอยากหากินคือกัน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า สอง มนุษย์มีการพักผ่อนการหลับการนอน นอนเมื่อยนอนล้าเหตุการณ์เหตุงาน ต้องมีการพักผ่อนต้องมีการหลับการนอน สัตว์ก็มีการพักผ่อนมีการหลับการนอนคือกัน อิดเมื่อยล้าคือกัน สาม มนุษย์มีการสืบพันธุ์ สืบวงศ์ตระกูล คือมีลูกมีหลานสืบเสื้อสืบแนวสืบสายเลือด สัตว์ก็มีการสืบพันธุ์คือกัน มีลูกมีหลานคือกัน สี่มนุษย์มีการอุจจาระ กินแล้วก็ถ่าย เหี่ยวขี้ สัตว์ก็คือกันกินแล้วก็ถ่ายก็เหี่ยวก็ขี้กัน ฉะนั้นสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์มีอยู่สี่อย่างเหมือนกัน มีกิน มีหากิน มีการพักผ่อน มีการสืบพันธุ์ มีการอุจจาระ เยี่ยวขี้ถ่ายธรรมดา มีอยู่สี่อย่างคือกัน แต่มนุษย์ เราเป็นมนุษย์ได้อย่างไร แตกต่างจาก สัตว์เดรัจฉานได้อย่างไร ก็คือเขาเป็นมนุษย์ หนึ่งมนุษย์รู้จักการทำบุญ รู้จักการรักษาศีล รู้จักการใส่บาตร รู้จักบุญคุณพ่อคุณแม่ รู้จักบุญคุณบุพการี รู้จักการฟังเทศน์ฟังธรรม รู้จักการรักษาศีล แต่สัตว์เดรัจฉาน รักษาศีลบ่เป็นฟังเทศน์ฟังธรรมบ่เป็น ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่บ่เป็น บ่ฮู้จักบุญบ่ฮู้จักคุณ บ่มีครูบาอาจารย์ เนี่ย ฉะนั้นแล้วคนเฮาถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็มีแต่กินแต่เล่น บาตรบ่ใส่ศีลบ่รักษา บุญบ่ทำ บ่ช่วยเหลือผู้อื่นบ่มีความกตัญญูต่อบิดามารดา ต่อครูบาอาจารย์ต่อพ่อต่อแม่แล้ว แตกต่างอะไรกันไหมกับสัตว์เดรัจฉาน แตกต่างกันไหมกับสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นแล้วก็ลองคิดเบิ่งว่าคนเกิดขึ้นมา ตั้งแต่น้อยจนอายุหกสิบเจ็ดสิบปี บาตรบ่เคยใส่ ศีลบ่เคยรักษา เออบุญบ่เคยทำ เออฟังเทศบ่เคยฟังเทศ บ่มีความเมตตาบ่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์บ่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์ แตกต่างอะไรกันไหมกับสัตว์เดรัจฉาน เออ แห่งซัวก็สัตว์เดรัจฉาน โตได้เป็นมนุษย์แล้วบุญธรรมก็บ่เป็น รักษาศีลก็บ่เป็นใส่บาตรก็บ่เป็น ไปฟังเทศน์ก็บ่เป็นไปรักษาศีลก็บ่เป็น มันก็เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน เหมือนกับหมูหมาเป็ดไก่ งัวควายช้างม้า เผลอบางคนซัวก็สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานบางตัว มันยังหูจักคุณ คนเคยเลี้ยงเคยเกี่ยมันมันยังหูจัก เป็นหมา เป็นงัวเป็นควายเป็นช้างเป็นเสือ ขันเฮาเลี้ยงเฮาเกี่ยมันมันยังรู้บุญรู้คุณ แต่คนพ่อแม่เลี้ยงมายังโมโหจักคุณพ่อคุณแม่ ยังขาแม่ ยังขาพ่อ เออยังขาปู่ย่าตายายตีพ่อตีแม่ ชั่วกว่าสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ตกนรกบกใหม่ไปฟาก เป็นหมื่นหมื่นแสนนรกพวก ชั่วกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก อ่า ถือว่าเจ้าของเป็นมนุษย์แล้วความกตัญญูบ่มี อ่าความเอื้อเฟื้อบ่มีเห็นแก่โตบุญบ่ทำ วัดบ่เข้าพระเจ้าบ่นบ บ่ฟังความผู้ใด ก็ไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน จำไว้เด้อครับจำไว้ มนุษย์กับสัตว์มีอยู่สี่อย่างคือกันไม่แตกต่างกัน หนึ่งมนุษย์มีการกินสัตว์ก็มีการกินคือกัน สองมนุษย์มีการพักผ่อนหลับนอนสัตว์ก็มีการพักผ่อนหลับนอนด้วยกัน สามมนุษย์มีการสืบพันธุ์มีลูกมีหลานสืบเชื้อวงศ์ตระกูล สัตว์ก็มีการสืบพันธุ์เหมือนกันออกลูกออกหลานคือกัน สี่ มนุษย์มีการอุจจาระกินแล้วก็เยี่ยวกินแล้วก็ขี้สัตว์ก็เหมือนกันกินแล้วก็เยี่ยวกินแล้วก็ขี้เหมือนกันไม่แตกต่างกัน ที่แตกต่างกันที่ว่าเขาเป็นมนุษย์ได้กันยันว่าเขามีศีล มนุษย์รู้จักทำบุญมนุษย์รู้จักการรักษาศีลมนุษย์รู้จักการฟังเทศน์ฟังธรรม รู้จักบุญคุณพ่อคุณแม่รู้จักคุณคุณบิดามารดา แต่สัตว์พวกนี้ใส่บาตรบ่เป็นรักษาศีลบ่เป็น บ่รู้จักบุญคุณพ่อคุณแม่ ซอยเหลือผู้อื่นบ่เป็น เออบ่มีความกตัญญูต่อบิดามารดา เขาถึงเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน บาดนี้คนเด้บาดที่ว่าเป็นมนุษย์เด้ ถ้าบ่มีคุณต่อพ่อต่อแม่ ยังตีพ่อยังด่าแม่ยังขาพ่อขาแม่อยู่หัน เขาว่าชั่วกว่าสัตว์เดรัจฉานอีกฉะนั้นก็ฝากผู้ทุชนไว้เด้อเออความสิเป็นมนุษย์ได้ต้องมีศีลความสิเป็นมนุษย์ได้ต้องรู้จักบุญคุณบุพการีความสิเป็นมนุษย์ได้ต้องรู้จักคุณครูบาอาจารย์ความสิเป็นมนุษย์ได้ต้องมีความเมตตาความสิเป็นมนุษย์ได้ต้องมีความอารีเพื่อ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 แผ่ต่อเพื่อนต่อสรรพสัตว์โลกต่อเพื่อนบ้าน นั่นจังสิเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์ศีลห้าต้องครบเออ ศีลห้าต้องครบหรือว่าเป็นของงดเว้นเขาต้องรักษาไว้เป็นมนุษย์ต้องมีศีลเป็นมนุษย์ต้องมีเมตตาเป็นมนุษย์ต้องรู้จักกตัญญูเป็นมนุษย์ต้องรู้จักบุญคุณปู่ย่าตายาย ถึงจะเป็นมนุษย์เต็มร้อยได้